สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวง วันนี้เราจะมาทำ random นะคะในหัวข้อเรื่อง สื่อจากพระพิฆเนศส่งถึงคุณผ่านหน้าไพ่นะคะ สื่อจากองค์พ่อพระมหาคเนศส่งถึงคุณผ่านหน้าไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรบ้างนะคะกราบไหว้สักการะนมัสการองค์พระศรีมหาคเนศโอมศรีคเนสายะนมหาโอมศรีคเนสายะนมหาโอมศรีคเนสายะนมหาขอพลังอำนาจพลังบุญพลังบารมีแห่งพระคณปติพระศรีมหาคเนศนะคะจงส่งพลังถึงหน้าไพ่ที่เต้ยจะเปิดให้เพื่อนๆได้พบในวันนี้ว่าเสด็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้บ้างนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปให้กับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงด้วยนะคะเรามาดูกันซิว่าวันนี้องค์เสด็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่ให้กับพวกเรากันบ้างคะขอพรบารมีแห่งพระศรีมหาคเนศนะคะจงเปิดโชคดวงชะตาให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสดูซิเสด็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรอยากบอกอะไรกับพวกเราบ้างใครอยากเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID แม่เต้ย99มานะคะอ่ะ เรามาดูกันนะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบพร้อมๆกันอ่ะ1ใบ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบอ่ะขอ5ใบก่อนนะคะขอ5ใบก่อนอ่ะวางไว้ก่อน เราต้องจับข้างล่างขึ้นมานะเพราะข้างล่างเป็นใบแรกอ่ะใบที่1องค์เสด็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อว่า ต่อจากนี้คนที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะคะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตนะคะการจัดการสิ่งต่างๆจะเป็นไปในทางที่ดีและสุขสมหวังเกิดขึ้นนะคะความเปลี่ยนแปลงจากชีวิตคุณต่อจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปในทางที่ดีขึ้นบุญทานบารมีที่คุณได้กระทำสั่งสมมาจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านะคะไพ่ Temperance นะคะใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ชีวิตคุณต่อจากนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเต้ยมีความรู้สึกได้เลยนะใคร ใครนะคะที่ไม่ค่อยได้กรวดน้ำไม่ค่อยได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาก็ลองทำดูลองกรวดน้ำลองทำบุญดูนะคะส่วนใครที่ทำอยู่แล้วปฏิบัติอยู่แล้วนั่นหมายถึงว่าบุญกุศลของคุณกำลังส่งเสริมกำลังเปิดทางให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแต่ดูแล้วนะจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะบอกได้เลยไพ่ใบที่หนึ่งเปิดมาสวยมากค่ะคุณพ่อขา เราตั้งไว้ตรงนี้นะใบที่สองใบที่สองนะคะใบที่สองเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรอีกคะหนึ่งดาบนี่ไงความชัดเจนในชีวิตหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดปัญหาเรื่องราวหมดความยุ่งยากหมดความวุ่นวายปัญหาอุปสรรคต่างๆหมดสิ้นนะชีวิตจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นการงานการเงินความเป็นอยู่ในชีวิตจะมีความโดดเด่นโลดแล่นมีชัยชนะเหนืออุปสรรคและเหนือศัตรูทั้งปวงนะคะอุ้ยดีอ่ะนะคะดีจังเลยนะเราขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคุณพ่อขาอ่ะใบที่สามว่ามาค่ะ Death นี่ไง Death ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้บอกแล้วไงว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตชีวิตหลังจากนี้ของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจบสิ้นซึ่งปัญหาจบสิ้นซึ่งความเจ็บปวดจบสิ้นซึ่งเรื่องราวหลายๆชีวิตที่จะจบสิ้นซึ่งสิ่งที่ไม่ดีเหมือนชีวิตที่ได้เกิดใหม่ชีวิตที่ได้เปลี่ยนแปลงต่อจากนี้จะมีความสุขความสำเร็จนะคะเป็นชีวิตที่กำเนิดเกิดขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะไปในทางที่ดีขึ้นเกิดขึ้นมาใหม่นะชีวิตที่ได้เปลี่ยนแปลงนะจบสิ้นซึ่งปัญหาจบสิ้นซึ่งความยุ่งยากจบสิ้นซึ่งเรื่องราวหลายๆนะและอีกอย่างหนึ่งนะเต้ยบอกแล้วไงนะคะถ้าในเรื่องความเชื่อเต้ยมีความรู้สึกแล้วบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะว่าใครยังไม่ได้ไปทำบุญทำทานไปตักบาตรไปกรวดน้ำไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาหรือญาติพี่น้อง ที่ล่วงลับไปแล้วคนใกล้ตัวคุณที่ล่วงลับไปแล้วคุณลองไปทำบุญให้เขาดูบ้างนะคะแล้วเขาจะช่วยเปิดทางให้คุณอีกแรงหนึ่งนะคะใบต่อไปเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรมาคะ The Lover ความรักนะคุณจะได้ความรักนะหนึ่งก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีการจบสิ้นเกี่ยวกับเรื่องความรักมานะไพ่เดทเกิดขึ้นคุณจบจากเรื่องอะไรมาคุณจบจากปัญหาอะไรมาคุณจบจากอะไรต่างๆมาต่อไปนี้คุณจะเจอนะนั่นหมายถึงว่าถ้าก่อนนะเนี้ยบางคนตกงานก็จะได้งานใหม่บางคน จบกับความรักที่มัน toxic จบกับความรักที่มีปัญหา จบกับความรักที่มันเจ็บปวดจบกับความรักที่มันไม่โอเคคือต่อไปเนี้ยคุณจะเจอคู่คุณจะมีความรักนะเพราะสองถ้วยขึ้นมาแล้ว Two Love Two Luck Two of Cups นะคะคุณจะได้คู่คุณจะได้ความรักคุณจะมีคู่ครองแล้วเป็นคู่ที่ดีด้วยนะเป็นคู่ที่ดีด้วยขออนุญาตขยับไพ่นะเป็นคู่ที่ดีด้วยบอกได้เลยนะความรักครั้งนี้เนี่ยแต่คุณจะต้องมีการจบเกิดขึ้นก่อนนะจบจากความรักเก่าๆรักเดิมๆเกิดขึ้นแล้วคุณกำลังจะเจอคู่รักเจอความรักที่จะเข้ามานะคะเจอความรักที่จะเข้ามาจะไม่บอกว่าเป็นเก่าหรือใหม่นะคะแต่คุณจะได้ความรักให้รู้แค่นี้พอโอเคไหม เสด็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรผ่านหน้าไพ่ให้กับเราอีกคะขอวางตรงนี้นะเต็มหน้าตักพ่อ ราชินีเหรียญนะคะ Queen of Coin นะคะราชินีเหรียญหรือ Queen of Pentacle นะทีนี้ไพ่ราชินีเหรียญบ่งบอกว่าอย่างไรคะคือคุณเนี่ย นะบอกได้เลยนะการเงินคุณจะดีขึ้นการเงินคุณจะโฟลว์ขึ้นนะคะการเงินจะดีการเงินจะโฟลว์ถึงจุดที่ดวงชะตาคุณเปลี่ยนจริงๆนะเต้ยบอกแล้วไงว่าดวงคุณต่อจากนี้นะจะเปลี่ยนนะการเงินคุณจะมีความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยใครบูชาพระแม่ลักษมีขอโชคขอลาภขอเงินขอทองจากท่านท่านจะประทานโชคประทานลาภประทานเงินประทานทองให้ใครบูชาเสด็จพ่อพระพิฆเนศคู่กับพระแม่ลักษมียิ่งดีใหญ่จะสุขสมหวังในเรื่องความรักที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงนี่จะมีความมั่นคงนะราชินีเหรียญคือความมั่นคงนะคะมั่นคงในเรื่องการเงินมั่นคงในเรื่องความรักด้วยนะคะแล้วคุณจะเจอคู่รักที่เป็นคู่อุปถัมภ์มาคู่ทรัพย์คู่โชคคู่เงินคู่ทองคู่ค้ำคูณคู่ที่จะอยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยคู่ที่จะอยู่ด้วยกันแล้วพากันเจริญรุ่งเรืองเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคคู่เงินคู่ทองคู่ค้ำคู่คูณนี่คุณจะเจอคนแบบนี้แล้วคนที่เขาจะมาเป็นคู่คุณเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักไม่วอกแวกไม่เจ้าชู้นะราชินีเหรียญคือความมั่นคงนะคุณจะเจอคนที่มีความมั่นคงในความรักจะเจอคนที่ไม่วอกแวกไม่หลอกแหลกไม่เจ้าชู้ จะเจอคนที่ดีพูดง่ายๆเลยพูดง่ายๆเลยนะแล้วความเป็นอยู่ในชีวิตคุณจะดีขึ้นการงานการเงินคุณดีขึ้นแน่นอนความรักคุณมั่นคงขึ้นแน่นอนชีวิตคุณมั่นคงขึ้นแน่นอนนะคะราชินีเหรียญเนี่ย Queen of Pentacles เนี่ยคือความมั่นคงในชีวิตเดี๋ยวขอสลับไพ่ก่อนเดี๋ยวเปิดอีก10ใบ เปิดอีก10ใบเปิดอีก5ใบเปิดอีก5ใบพอนะคะเสด็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่มาถึงคุณคะพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่มาถึงคุณคะใครอยากเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID แม่เต้ย99มาได้เลยนะคะโอเคนะเสด็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่มาถึงพวกคุณอีกคะ ลุ้นพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 5 ใบ 5 ใบนะคะเราเอาใบล่างก่อนเพราะว่าใบล่างถือว่าเราจับใบแรกถูกไหม อุ๊ยเหรียญมาอีกแล้วค่ะ8 เหรียญ8 เหรียญคืออะไรคะการทำงานสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงลงมือกระทำอยู่ตอนนี้เสร็จพ่อพระพิฆเนศบอกว่าจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองความราบรื่นความมั่งคั่งความร่ำรวยการเงินคุณจะดีมากการงานคุณจะประสบความสำเร็จนำมาซึ่งเงินทองนะยิ่งทำยิ่งได้ขยันมากได้มากบอกได้เลยนะว่าช่วงนี้การเงินคุณดีดีจากธุรกิจของคุณดีจากการงานของคุณดีจากการลงมือกระทำของคุณนะคะคุณทำอะไรอยู่คุณทำไปเลยเต็มที่เต็มแรงค่ะขยันขันแข็งขมักเขม้นเข้าไปการเงินคุณจะโฟล์ขึ้นการเงินคุณจะดีขึ้นมากเลยนะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า8เหรียญมา8เหรียญมานะแม่จ๋ารวยค่ะรวยราชินีเหรียญมา8เหรียญมารวยนะคะรวยค่ะไพ่ใบต่อไปเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรอีกคะ Page of Wands เด็กถือไม้ธุรกิจ การงานการเงินความรักค่อยๆพัฒนาขึ้นเป็นศักยภาพที่ดีขึ้นหรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นจะขยับขยายหยิบจับทำสิ่งใดอาจจะเจริญเติบโตจะค่อยๆเจริญขึ้นดีขึ้นเห็นไหม เด็กถือไม้เท้าเนี่ยคือไม้เท้าเนี่ยเขามีใบนะมีใบไม้นะเห็นไหมไม้ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นจนสูงขึ้นกว่าตัวเด็กและเขาบอกว่าการงานความเจริญรุ่งเรืองการเงินหรือความรักของคุณเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาจนเจริญรุ่งเรืองเติบโตขึ้นตามจังหวะตามกาลเวลาสิ่งที่คุณทำนะคะดีนะดีนะใบต่อไปเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรผ่านหน้าไพ่ถึงคุณอีกคะ The Star มีชื่อเสียงโด่งดังนะพรที่ขอไว้จะประสบความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าไพ่ The Star ใบนี้คุณขอพรอะไรไว้พรนั้นๆจะประสบความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าพอขอพรเรื่องความรักคุณก็จะได้เรื่องความรักเข้ามาขอพรเรื่องการงานการเงินคุณก็จะได้พรเรื่องการงานการเงินเข้ามานะคะขอพรให้ชีวิตดีขึ้นชีวิตคุณก็จะดีขึ้นนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า การงานของคุณจะนำมาซึ่งชื่อเสียงคุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงานของคุณคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานใครทำงานสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ใครทำงานเป็นดาวนู่นดาวนี่ดาวนั่นดาว TikTok ดาว YouTube ยูทูบเบอร์หรือว่าใครทำงานอะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้คุณมีชื่อเสียงและช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์หน้าตาดีสวยหล่อเหลาเอาการประมาณนี้มีคนมาชอบมีคนรักใคร่มีคนให้ความนิยมชมชอบเป็นที่รักเป็นที่ เขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักต่อบุคคลฝูงชนมหาคนมหาชนทั่วไปพูดผิดผิดถูกถูกก็มาแล้วจะหนึ่งดีนะดีนะเราไม่ทับสองถ้วยนะเราชอบไพ่สองถ้วยน่ารักดี to love to love to รักอ่ะ ใบต่อไปเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรถึงคุณอีกคะ อัศวินถือไม้ Knight of Wands นะเขาบอกว่าคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนหรือจะมีคนบางคนเดินทางเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้คือหนึ่งนะความรักกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณหรือถ้าไม่มาด้วยตัวเองจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนที่รักคุณนะคะสองการงานคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะเจริญรุ่งเรืองนะคะเจริญรุ่งเรืองหรือจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างข่าวดีเรื่องการงานข่าวดีเรื่องการเงินข่าวดีเรื่องความรักนะดีนะดีนะเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะใบสุดท้ายว่ามาเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรอีกคะ อัศวินถือเหรียญอัศวินไม้มาอัศวินเหรียญมาการเงินคุณจะเจริญเติบโตการเงินคุณจะเขาเรียกว่าจะค่อยๆไหลเข้ามาหาคุณนะธุรกิจที่คุณทำสิ่งที่คุณทำจะนำมาซึ่งชื่อเสียงการเงินการงานและความรักนะทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆทยอยเข้ามาหาคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆทยอยเข้ามาหาคุณนะคะสุขสมหวังนะเปิดเพิ่มไหมเปิดเพิ่มไหมอ่ะขอสำรับนี้ ขอสำรับนี้เนาะสุดท้ายไม่สุดท้ายจริงขอสำรับนี้อีก5ใบก็แล้วกัน ขอสำรับนี้อีก5ใบก็แล้วกันนะคะว่าเสด็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่ถึงคุณนะคะองค์พระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่ถึงคุณนะคะขออีก5ใบนะคุณพ่อขาขออีก5ใบเป็นใบสรุปนะคะเสด็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่ถึงคุณคะใครอยากเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID แม่เต้ย99มาได้เลยนะคะโอเคมาเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านถึงคุณคะ เปิดมาให้แม่นยำนะคะขออีก5ใบ5ใบนะคะ5ใบพอจริงๆเลยเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่มาถึงคุณคะเสร็จพ่อขาขอ5ใบนะคะคุณพ่อขา4ใบสุดท้ายใบบนสุดพอ ขอ5ใบเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่มาถึงคุณกันอีกคะใบที่1นะเป็นใบล่าง9ดาบมาทำไมคะ ใครที่ช่วงนี้เครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายคิดมากอะไรอย่างเนี้ยเขาบอกว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วเรื่องที่คุณเครียดเรื่องที่คุณวิตกเรื่องที่คุณกังวลสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันหาทางออกไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยนอนไม่หลับเลยในช่วงนี้นะคะ ให้คุณหยุดให้คุณพักผ่อนให้เพียงพอให้คุณนอนให้หลับนอนให้เต็มที่พักผ่อนให้เต็มอิ่มแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ราชาดาบนะคะราชาดาบ King of Wands ไอ้ราชาไม้โทษทีราชาไม้ King of Wands นะคะ การงานการเงิน ความสำเร็จในชีวิตความมั่นคงช่วงนี้จะดูดีมีเสน่ห์หยิบจับทำอะไรประสบความสุขความสำเร็จโดดเด่นโดดเด่นนะโดดเด่นนะใบต่อไปว่ามา10เหรียญมาจากเขาบอกแล้วว่าคุณเนี่ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลสิ่งต่างๆเรื่องต่างๆที่คุณเครียดก่อนหน้านี้ที่คุณมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้มันจะจบสิ้นลงนะมันจะไม่มีเรื่องให้เครียดและดูแล้วว่าช่วงนี้บางคนจะได้ทำงานหนักทำงานหนักงานจะเยอะจนทำให้เหมือนกับว่าต้องคิดโปรเจกต์คิดแผนงานคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นจนนอนไม่ค่อยหลับ นะคะจนนอนไม่ค่อยหลับเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องความรักเนี่ยคุณไม่ต้องเครียดแล้วทุกอย่างจะเข้ามาในชีวิตคุณนะจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีความเครียดความวิตกกังวลปัญหาเรื่องราวต่างๆจะจบสิ้นการเงินครอบครัวนะความรักเนี่ย10เหรียญเนี่ย10เหรียญมองได้ทั้งการเงินและความรักนะความรักจะอุดมสมบูรณ์คนในครอบครัวจะรักเข้าอกเข้าใจนะสามีภรรยาจะรักกันมากขึ้นคุณจะเจอคู่ทรัพย์คู่โชคคู่เงินคู่ทองคู่อุปถัมภ์ค้ำคูณนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่10เหรียญเนี่ยการเงินคุณจะดีธุรกิจการงานนำมาซึ่งเม็ดเงินที่เจริญรุ่งเรืองอุ้ยรวยจริงๆนะไพ่10เหรียญเป็นไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับนะ ใบต่อไปเสร็จพ่อพระพิฆเนศอยากสื่ออะไรคะ The Magician ทุกอย่างจะเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์คุณหยิบจับคุณทำอะไรนะคะหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองหยิบจับทำอะไรประสบความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าหยิบจับทำอะไรประสบความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วช่วงนี้เซนส์คุณจะแรง แล้วหัวคุณจะดีไอเดียคุณจะกรูดมากเลยนะคุณทำอะไรคุณจะมีคิดออก คิดสร้างสรรค์คิดไอเดียคิดการงานคิดอะไรคือทำอะไรได้หมดอะนะ The Magician และอีกอย่างหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือ อยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณเสมอคุณขอพรเรื่องอะไรไว้คุณจะได้พรนั้นราวปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณพรคุณจะสำเร็จทุกสิ่งทุกประการดั่งที่คุณขอนะคะแต่จะต้องอยู่ในเวในกรอบเป็นคุณงามและความดีอยู่ในสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ด้วยใบสุดท้ายว่ามาค่ะห้าเหรียญ ห้าเหรียญเขาบอกว่าให้ทำตามความฝันนะทำตามความฝันทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจทำตามสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนานะคะไพ่ห้าเหรียญใบนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวไม่ต้องรู้สึกเดียวดายไม่ต้องรู้สึกเหนื่อยล้าไม่ต้องรู้สึกท้อแท้ให้ต่อสู้ให้ทำตามความฝันทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจทำเอาไว้นะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะไพ่ห้าเหรียญใบนี้กำลังจะมีคนตามง้อคุณนะคะเต้ยมีความรู้สึกว่าถ้าความรักมีปัญหาหรือว่าคุณมีปัญหาความสัมพันธ์กับเรื่องคู่ครองอะไรต่างๆกำลังจะมีคนมาตามง้อตามตื้อตามจีบคุณนะคะบอกได้เลยนะคุณจะเจอคู่แน่นอนคุณกำลังจะมีคนมาตามตื้อตามง้อตามจีบคุณนะคะคนเก่าได้คนใหม่ได้ก็แล้วกันแหละจะมีคนมาตามตื้อตามง้อตามจีบคุณนะคุณจะหมดสิ้นซึ่งปัญหาอุปสรรคหมดสิ้นซึ่งตรงนั้นแล้วนะคะไพ่ท้ายสำรับก็เป็นอัศวินไม้มันใบเดียวกันนะไม่ต้องเปิดแล้ว ท้ายสำรับอันนี้เป็นราชาเหรียญ เราได้ราชินีเหรียญแล้วอันนี้ได้ราชาเหรียญก็ดีอ่ะการเงินมั่นคงการงานมั่นคงและพบคู่อ่ะพบคู่ครองที่แท้จริงนะคะพบคู่ครองตัวจริงของคุณแล้วคุณจะเจอคู่ทรัพย์คู่โชคคู่เงินคู่ทองคู่บุญคู่บารมีนะคะเสด็จพ่อพระพิฆเนศท่านสื่อมาแล้วนะคะดวงคุณจะดีดวงคุณจะเปลี่ยนราวกับปาฏิหาริย์เลยนะคุณขอพรอะไรไว้คุณมุ่งหวังอะไรไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคครูบาอาจารย์ให้โชคเสด็จพ่อพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีให้โชคนะคะสิ่งต่างๆจะประสบความสุขความสำเร็จดั่งใจปรารถนานะคะอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะใครอยากเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID แม่เต้ย99มานะคะขอพรขอบุญขอบารมีเสด็จพ่อองค์พระพิฆเนศได้ปกปักรักษาประทานพรประทานความสุขความสำเร็จเทพเจ้าผู้ขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคทั้งปวงจงขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้และขอให้เพื่อนๆที่พบคลิปนี้จงประสบความสุขความสำเร็จดั่งใจปรารถนาด้วยแสงบุญแสงบารมีแห่งเสด็จพ่อพระพิฆเนศประทานให้ด้วยเถิดจ้ะสวัสดีค่ะ